ช้างถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ การสร้างช้างนะคะเป็นช้างครอบครัว ช้างตัวผู้และช้างตัวเมียสองเชือกและก็เชือกลูกนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาในบริเวณของศาลประกำเมือง ศาลประกำมีลักษณะอยู่ประมาณ 4 ลักษณะ 1. ศาลประกำเมือง ในจังหวัดสุรินทร์จะมีศาลประกำช้างหรือศาลประกำเมืองอยู่หนึ่งที่เท่านั้นก็คือจุดกึ่งกลางของจังหวัดสุรินทร์เท่านั้นนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นศาลศักดิ์สิทธิ์เป็นศาลประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะเรียกว่าศาลประกำเมืองนั่นเอง ลักษณะที่2ก็จะเป็นศาลประกำอำเภอนะคะ ศาลประกำอำเภอก็จะตั้งอยู่ในจุดแต่ละอำเภอต่างๆนะคะแล้วแต่ว่าอำเภอใดจะ ต้องการที่อยากจะสร้างศาลประกำขึ้นมาเพื่อสักการะบูชาเส้นประกำโดยส่วนมากแล้วก็มักจะเป็นอำเภอที่มีความเกี่ยวข้องกับช้างมีชุมชนชาวไทยกุยนะคะแล้วก็มีประวัติศาสตร์ในการจับช้างนะคะแล้วก็ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าในสมัย ดั้งเดิมสมัยโบราณนะคะจาก พระมหากษัตริย์นะคะให้เป็นเจ้าเมืองต่างๆที่ ได้ร่วมในการจับช้างเผือกเพื่อที่จะถวายแด่ พระมหากษัตริย์ ของ ไทยเราใน โบราณนานก่อนนะคะเหล่านั้นนะคะที่ได้เป็นผู้ร่วมในการจับช้างเมื่อกลับมาก็ต่างก็ได้รับบรรณาการนะคะแล้วก็ได้รับการอวยยศให้เป็น เจ้าเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็นายอำเภอนะคะต่างๆให้ประจำอยู่ในพื้นที่ ต่างๆเพื่อ ปกครองดูแลนะคะ ในพื้นที่สำคัญของจังหวัดสุรินทร์นะคะลักษณะเหตุ ประการดังนี้นะคะในพื้นที่ต่างๆเหล่านั้นที่มีกลุ่มบุคคลสำคัญเหล่านี้ไปอยู่นั้นก็มักจะสร้างศาลประกำอำเภอขึ้นมานะคะเพื่อไว้สักการะบูชาและก็เป็นการระลึกบูชาคุณของช้างด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ศาลลักษณะที่3เป็นศาลนะคะประกำตำบลนะคะ แล้วก็ลักษณะตัวที่4ก็คือศาลประกำบ้านนะคะศาลประกำบ้านซึ่งถือว่าเป็นศาลที่ถูกสร้างขึ้นในบ้านของเจ้าของที่มีอาชีพเลี้ยงช้างนะคะแล้วก็เคยเป็นบุคคลผู้จับช้างหรือบรรพบุรุษของเขาเคย เป็นควานช้างหรือเป็นผู้ที่เคยจับช้างป่ามาก่อนนะคะจึงจำเป็นที่จะต้องสร้างศาลประกำบ้านขึ้นมาเพื่อที่จะนำเส้นประกำเนี่ย นำมาสถิตไว้ในศาลแห่งนั้นเพราะว่าเส้นประกำนั้น ตามความเชื่อของกลุ่มชนชาวไทยกุยหรือชาวไทยเขมรนี้มักจะมีความเชื่อว่าถือว่าเป็นเส้นประกำที่มีอานุภาพ ร้ายแรงนะคะมีอานุภาพที่แรงหรือมีครูสูงหรือมีพลังอำนาจมากมักจะไม่เก็บไว้ในบ้านเพราะจะมีความเชื่อว่าจะทำให้บ้านเนี่ยเกิดความรุ่มร้อนลูกเมียลูกหลานจะอยู่ไม่เย็นเป็นไม่สุขนะคะดังนั้นจึงจะต้องแยกศาลประกำเนี่ยออกห่างจากบ้าน แล้วก็ ในแต่ละวันสำคัญอย่างเช่นวันศีลวันพระ แต่ละรอบปีก็จะมีการเซ่นไหว้บูชาบวงสรวงแล้วก็ สักการะบูชาด้วยกุ้งผ้าปลายำบายศรีเหล้ายาปลาปิ้งนะคะดอกไม้ธูปเทียนผ้าขาวผ้าผ่อนทอนสบายต่างๆนะดังนั้นเส้นประเกิมเนี่ยจึงถือว่ามีความผูกพันกับดินแดนแถบ จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษมาแต่โบราณกาลนะคะซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่มีบรรพบุรุษนะคะที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่เคยมีความเกี่ยวข้องกับช้างดังนั้นในปัจจุบันนั้นคือก็เลยมีการสร้างช้างขึ้นมานะคะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองและถือว่าช้างเนี่ยเป็นสัตว์สำคัญเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เป็นสัตว์ที่มีพละกำลังและช้างถือว่าเป็นสัตว์มงคลนะคะที่มีอำนาจ วาสนาและก็บารมีสูงดังนั้นการสร้างช้างไว้เป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองและก็มีศาลประกำเมืองนี้จึงถือว่าเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็น เรือนแห่งความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีประวัติศาสตร์มีความเป็นมานะคะของบรรพบุรุษ ของชาวจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะที่มีช้างเผือกหรือ ช้างที่ถือว่าเป็นช้างประจำองค์พระมหากษัตริย์นะคะได้หลุดมาแล้วก็ บรรพบุรุษของเรานั้นได้มีความรู้ความสามารถในการจับช้างเนี่ยเพื่อคืนแก่ พระเจ้าแผ่นดินนั่นเองความดีความชอบก็ต้องเกิดตามมาดังนั้นนี่จึงถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ว่าเหตุใดเมื่อเข้ามาในจังหวัดสุรินทร์จึงมีการบวงสรวงประกำเมืองนะคะศาลประกำเมืองมีการบวงสรวงช้างเผือกแล้วก็ให้ความสำคัญกับเส้นประกำนี่ก็เป็นฐานคติและก็เป็นบ่อกเกิดหนึ่งในการเคารพสักการะบูชาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะคะวันนี้อาจารย์ yasothara ก็พาทุกท่านมาชื่นชมศาลปะกำเมืองของจังหวัดสุรินทร์นะคะด้านในของศาลปะกำเมืองนี้ค่ะก็จะมีเส้นประกำเมืองเส้นประกำนะคะอยู่ด้านในนะคะแล้วก็มี ช้างตัวเล็กมีรูปหุ่นตายายข้าทาสบริวารต่างๆแล้วก็จะมีช้าง ซ้ายขวานี้นะคะก็จะมีการบวงสรวงสักการะบูชาในแต่ละปีไม่ว่าแต่ขึ้นปีใหม่ไม่ว่าแต่งานสงกรานต์งานรำบูชาเจ้าเมือง หรือวันตรุษจีนที่มีความสำคัญกับคนสุรินทร์หรือชาวไทยเชื้อสายจีน กลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยกุย ทุกคนก็ต่างต้องมากราบมาไหว้มาสักการะมาบูชา ซึ่งถือว่าศาลปะกำเมืองเนี่ยซึ่งถือว่าเป็น จุดศูนย์กลางของจิตวิญญาณบรรพบุรุษนะคะของกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์และถือว่าเป็นจุดศูนย์รวม จิตใจหรือศูนย์รวมจิตวิญญาณของ ผู้คนในจังหวัดสุรินทร์ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งในการที่มาสักการะมาบูชาของคนจังหวัดสุรินทร์เช่นเดียวกันค่ะ จากอาจารย์ดร. yasothara สิริภาประภากรค่ะ